พูดอะไรก็ไม่รู้
ก็มันเสียวว่า
ให้อึดอัดกลัดกลุ่ม
อะไรนะ
ยอมให้ พระกุมพระกอดเชิญเลยพี่ยอดบุรุษ ไปให้ ถึง จุดประสงค์ พ่อ จงดี ของพี่สิ่งพระไม่ ชอบวิ่ง ทางตรง
สิงห์ยวง
เพคะ
ไม่ว่าทางไหนๆพี่ก็สามารถขับเคลื่อนวิ่งได้ทั้งนั้นแหละนะทีนี้แล้ว วันนี้เราอยู่กันสองคนทหารยังไม่เดินทางมาขึ้นเฝ้าเมื่อคืนพระน้องนาง
ทำไม
ยังค้างกันบ้านอะไรพี่อยู่หรือเปล่า ฮะ
ไม่ค้างหรอก
ยังลืมส่งกันบ้านหรือเปล่า ฮะ
ไม่ได้ค้างหรอก
ไม่ ไม่ค้างแล้วหันข้างได้ไหมอะ เออ
ไม่ค้าง
แม่มึง มาเหอะไม่มีใครมาอยู่แล้วอะ
จุพี่อะทำอีกแล้วอีกแล้วแบบนี้อีกละ
ยังไม่มีใครมา
ไม่ปิดไฟ
ฮะ
ปิดไฟ
ใครล็อกก่อน พี่
อยู่ตรงนี้แน่เลย
นี่นะ
เทชะพระองค์ท่าน
หือ
ทุกวันนี้บอกตรงๆเครียดมากเลยพี่ค่ะ
เครียดเรื่องอะไร
ก็เวลาที่ก้าวของฉัน จะเดินไปไหนมาไหนทีก็มีแต่คนด่าไอ้เฉลยบ้างอีเฉลยบ้างโอ้โหพระองค์ท่านเก้าฉันเนี่ยจะทนไม่ได้แล้วก็พี่ค่ะ
โยม ใครกันเล่าที่ก็เล่าว่าพน้องท่านว่าข้าพน้องนางแบบนี้นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ว่านะอย่าไปสนใจในคำพูดของใครเลยฟังแต่พี่แต่เพียงผู้เดียวก็พอแล้วนะ ได้ไหม
ก็มีแต่คนรอบข้างเจ้าพี่เท่านั้นแหละที่พูดแบบเนี้ย
ใช่พี่ค่ะ
จะงอนแล้วนะ
ไม่ต้องงอนจะงอนอะไรแล้ว
งอนเลยงอเลยงอเลย
งออย่างนั้น
งอเลย
พระองค์ต้องรีบจัดการอะไรสักอย่างแล้วนะพี่ค่ะ
เรื่องนี้นะ
ขอเดชะทรงได้โปรด อาจย้อนโทษไม่พ้นเกล้า หม่อมฉันกิติยา ว่าคนที่จะเป็นรัชทายาทองค์ต่อไป นั่นก็คือสุริยราชัน ซึ่งเป็นสายเลือดแท้ๆของแผ่นดินขอนหลวง ไม่ใช่สายเลือด ของอีเมียเฉลย
โอ้ เอาละ
หนูขอตบ
เอาแล้วครับทนไม่ได้
จะว่า ไปแล้วนะขัตติยะ
พระองค์ท่าน ไปให้มันทำไมมันโกง
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พี่ขอสั่งในประเทศให้เธอ ไปอยู่ที่เมืองหน้าดอน ถ้าไม่มีคำสั่ง ก็อย่าสะอกนะ มาให้พี่เห็นอีก
เชิญเสด็จพี่ครับพระองค์ท่าน
ไป
เรียกมาด้วย
สมน้ำหน้า ใจเย็นๆก่อนเบคะ
คืออะไร
ไม่ต้องตกใจ
สิ่งที่อยู่
นี่ จะบอกอะไรให้รู้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ยิน มันก็คือความจริงยังไงล่ะ นี่ รู้ตัวหรือเปล่า ว่าที่ อันเนี้ยนะ ฉันสีเงินอยู่ ขยับขยงตัวเธอมากแค่ไหน มันถึงเวลาแล้ว ที่ฉันจะต้องมีความสุขจริงๆสักที แต่ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ฉันสีเงินอยู่ จะคิดซะว่า ทำบุญ ให้กับพวกไอ้สัตว์หน้าโง่มาทั้งนั้น
สิ่งที่อยู่
ไอ้หน้า เงินยวงเป็นแม่ของเรา รู้หรือเปล่า
เป็นลูก
ไม่รู้ในกำหนด
มีลูกด้วย
เออเว้ยไอ้หน้าโง่
พ่ออันนี้แม่
เชื่อ
ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่อยากเชื่อ
แม่เขาไม่เชื่อว่าหนูเป็นลูกแม่
ทำอะไรลูกเราให้มันดู
ทำให้เขาดูเลย เฮ้
โอ้โห
ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นแม่ลูก
มันเกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นลูก
เขาไม่เขาไม่เชื่อพ่อครับว่าหนูเป็นลูกแม่
โอ้ย ใจเย็นก็ได้มีเมียพ่อ
มีแหงลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว
แม่
มานี่เลยตัวมัน
อย่าทิ้งลูก
จัดการมันก่อนลูก
แม่ มาตั้งหลายปีแล้ว
อย่าเหลือไปว่ามันไปลูก